เอาหญ้าให้กินตอนแลงค่ะ
เอาอีกฮะ
ออกจากคอกบ่ได้ค่ะช่วงนี้ฝนตกหลาย เขาก็เริ่มตั้งท้อง เดี๋ยวเพิ่นสิไปกินกัดต้นเขานะคะ เอาไว้ในคอกค่ะช่วงนี้ เอาหญ้าให้กินโอ้ยกินเป็นแต่แสบแต่นัวคักเนาะเป็นแต่บ่ขี้คร้านหาให้กินแท้ หอบพานทนหอบ ฮะ โอ้ยเป็นจั่งใดลูก โอ้ยหญ้าแก่ๆก็แซ่บบ่ แก่แหน่อ่อนนำละผสมกัน โอ้ย กินอยู่เบิดมื้อค่ะ สี่ห้าตัว อันนั้นก็ ตัดสองรสค่ะพี่น้อง รสหนึ่งเอาไว้กินมื้ออื่นเช้า รสหนึ่งกินตอนแลงนี่ล่ะค่ะ เอา คักอะละเพิ่นนั่นผู้พานเพิ่น
มันไปไหนมันดู
กินกิน โอ้ยเฮีย เฮียตกจะของ ฮ้อนแดดครับพี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อนฝนตกเฮีย ฟ้าครึ้มฟ้าฮ้องมาแล้วพุ่นน่ะ ฮะ กิน
ตัวน้ำเด้อ
ได้ล่ะ โอ้ พี่น้องมานี่ เอาหญ้าให้งัวเรียบร้อย เบิดภาระสำหรับงัวมื้อนี้ค่ะ กลับเข้าบ้านก่อนบ้าน พักผ่อนหย่อนใจ หาข้าวแลงข้าวงายอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
ข้ามนี่เลยอันนี้ข้าม
แมงคามหลายล่ะพี่น้องเดี๋ยวจะมือสิมาต่อยแมงคามให้เบิ่งค่ะ หลายโต ไปกลับบ้านกัน